หนังสือ Standard นะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สามสิบแปด ค่ะ หน้าที่ สามสิบแปด นะคะลูก คำสั่งเขาบอกว่าอ่านและคัดคำศัพท์ตามรอยประนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปอ่านกันนะคะลูก ภาพแรกคืออะไรคะ แอปเปิลนะคะ คำศัพท์คำนี้อ่านว่า apple apple คือแอปเปิลนะคะ ค่ะ ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพเด็กผู้ชายนะคะลูก boy boy เด็กผู้ชาย ค่ะ ภาพที่สามเป็นรูปอะไรเอ่ย แมวนะคะ cat cat แมวนะคะ ค่ะ ภาพที่สี่เป็นรูปอะไรเอ่ย สุนัขนะคะ dog dog สุนัขนะคะ ค่ะ ต่อไป ภาพที่ห้านะคะ นกเหยี่ยวนะคะลูก eagle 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 นกเหยี่ยวนะคะ ค่ะ ภาพที่ต่อไปภาพอะไรเอ่ย ปลานะคะลูก fish fish ปลานะคะ ค่ะ เด็กๆก็คัดคำนะคะ ตามรอยประนะคะลูก ค่ะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่ สามสิบเก้า ค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ สามสิบเก้า นะคะลูก คำสั่งเขาบอกว่าอ่านและคัดคำศัพท์ตามรอยประนะคะ ค่ะ ภาพแรกเลยคือภาพอะไรคะลูก ยีราฟนะคะ ค่ะ G giraffe คำศัพท์นี้อ่านว่า giraffe giraffe ค่ะ ต่อไปภาพต่อไปเป็นรูปอะไรเอ่ย ม้านะคะ H horse ม้านะคะ อันนี้คือ horse แปลว่า ม้านะคะลูก ค่ะ ต่อไปภาพอะไรเอ่ย หมึก ขวดหมึกนะคะลูก เป็นขวดหมึกนะคะ ค่ะ ink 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 หมึกนะคะ I ink หมึกนะคะลูก อันนี้ ค่ะ ต่อไปภาพอะไรเอ่ย เหยือกนะคะ เหยือก อันนี้คือตัว J นะคะ J จักเหยือก จักเหยือก ค่ะ ภาพต่อไป ตัว K นะคะ K King King พระราชานะคะลูก ค่ะ ภาพต่อไปตัว L นะคะ L นะคะลูก Lion Lion สิงโตนะคะ ค่ะ ภาพต่อไป M นะคะ ตัว M man man ผู้ชายค่ะ เด็กๆ เมื่ออ่านเสร็จแล้วนะคะลูก เด็กๆ ก็เขียนคำตามรอยประเลยนะคะ เด็กๆ เขียนตามรอยประให้สวยงาม อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะลูก ค่ะ ต่อไปเด็กๆ เปิดไปหน้าที่ สี่สิบ ค่ะ หน้าที่ สี่สิบ นะคะลูก อ่านและคัดคำศัพท์ตามรอยประนะคะ ค่ะ ภาพแรกเลยเป็นภาพพยาบาลนะคะ ตัว N นะคะ N nurse พยาบาลนะคะ nurse พยาบาลนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นรูปอะไรคะ นกฮูกนะคะ O R R นกฮูกนะคะ ค่ะ ภาพต่อไป เป็นรูปอะไรคะ ปากกานะคะลูก P pen pen ปากกานะคะ ค่ะ ภาพต่อไปเป็นรูปพระราชินีนะคะ Q Queen Queen พระราชินีนะคะลูก ค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพหนูนะคะ R rat หนู rat หนูนะคะ ค่ะ ภาพต่อไปเป็นรูปอะไรคะลูก พระอาทิตย์นะคะ S sun sun พระอาทิตย์นะคะลูก ค่ะ ภาพต่อไปต้นไม้นะคะ tree tree ต้นไม้นะคะลูก ค่ะ tree tree ต้นไม้นะคะ ค่ะ เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ คัดคำตามรอยประนะคะลูก ให้ครบทุกตัวนะคะ และเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะลูก ค่ะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ หน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะลูก คำสั่งเขาบอกว่าอ่านและคัดคำศัพท์ตามรอยประนะคะลูก ภาพแรกเลยเป็นภาพอะไรคะ ร่มนะคะ U ตัว U นะคะ ที่คำนำหน้านะคะลูก U umbrella ร่ม umbrella ร่มนะคะ ค่ะ ภาพต่อไปเป็นรูปอะไรคะ รถตู้นะคะ V van รถตู้ van รถตู้ ค่ะ ต่อไปเป็นภาพผู้หญิงนะคะลูก W นะคะ woman woman ผู้หญิง ค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพเอ็กซเรย์มือนะคะลูกนะ มือเขาเอาไปเอ็กซเรย์นะคะ ค่ะ คำนี้อ่านว่า X-ray X-ray นะคะ ค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพอะไรคะ โยโย่ลูกดิ่งนะคะ ค่ะ Y โยโย่ โยโย่ ค่ะ ต่อไปภาพอะไรเอ่ย สวนสัตว์นะคะ ค่ะ ตัวนี้คือตัว Z นะคะลูก Z zoo zoo สวนสัตว์นะคะ zoo สวนสัตว์ ค่ะ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วนะคะลูก ต่อไปเด็กๆก็ไปเขียนคัดคำตามรอยประนะคะลูก เด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวทุกแถวและเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิชาถัดไปกันค่ะ